คุณน้องน้องครับน้องขา เฮ้ย ในตลาดสดแต่ละแห่งมีแต่คำว่า พี่ครับพี่ขา พ่อครับพ่อขา ผัวครับผัวขา สายเปสายเป <laughs> เปไม่อั้น ลุงคะหนูเคยเป็นโรคโควิด โควิดโคควายอ๋อเจอควายชน ควายขวิดควายชนเนาะ หนูเคยเป็นโรคโควิด แต่ตอนนี้ รักษาหายแล้วเฮ้ย โควิดมันไม่ดีรักษาหายแล้ว ถ้าหลักตรรกะนั้นมันมันขัดแย้งกันนะให้เลยเว้ย อ่านี่เลยบอกว่าเหตุผลเหตุผล เหตุเรียนจากเหตุผล ใส่โรคเข้าไป และรักษา พระโถ มันต้องเอาออกไม่รักษาไปทำแมวเนี่ย เห็นไหมมาจากบุคคลที่เขาผูกเนคไทใส่สูทพูดบอกว่ามีความรู้มากมายมหาศาลดูสิครับ มีผมเนี่ยมาแก้ภาษาพวกนี้ให้กับสังคมเวลาเนี่ยเห็นไหม เอาล่ะแล้ววัคซีนมาสองเข็มอ้าว แล้วก็ มีความผิดปกติเกิดขึ้นคือเหนื่อยง่ายพูดก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจนใจเต้นแรงเห็นไหมครับ มันก็หนีไม่พ้นลุงหงอกอีกลุงหงอกมีแต่กระปั้นหัวใจกินไม่กินไม่ทาไม่ฉีดไม่อาบ ไปนู่นกินทาฉีดอาบเห็นไหมฮะเห็นหรือยังเห็นหรือยัง แล้วใจว่าไงพี่อ้าวช่วยก็ช่วย ไหนมาถึงบ้านกันแล้วใช่ไหมบ้านลุงหงอกคิกก๊อกอ่า ดื่มน้ำก่อนครับท่านดวนจี นะใส่เข้าไปกึกกึกกึกสามกึกก็พอ กึกสุดท้ายอมไว้ประมาณหนึ่งหนึ่งในสี่ เสร็จแล้วก็สูดหายใจไปเต็มร้อยครับผมปืดกลั้นนานๆเอามันสุดขั้วโลกเหนือโลกใต้เลยกลั้นนานๆกลั้นอึดไว้อึดไว้สูดเข้าไปลึกอึดไว้กลั้นไว้อึดไว้ก้ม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 กลั้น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 ก้มก้มก้มกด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 ท้องกดท้องกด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  ว่าแล้วก็เหนื่อยอะไรขึ้นมาไปสูดหายใจเข้าไปเปิดสูดชัด ดูสิที่บอกว่าหายใจมันเหนื่อยง่ายเนี่ยนี่แหละมันจะไปฟูลฟิลคาวนี่นะมึงเอ้ยมึงเอ้ยงานนี้เอามันเก็บไปเลยอีงวดนี้อ่ะ จะเป็นหญิงเป็นชายก็ตามดิ มันแพ้มันมี side effect มาก ล้างออกไป clean เคลียร์ไปโดยง่ายนี่แหละคือพลังงานบริสุทธิ์ กำจัดอาการไม่ปกติของร่างกายมนุษย์ ผมไม่ทราบว่าท่านไปรับมาแค่ไหนเพียงใด มาถึงตรงนี้ไหวไหมครับพี่เหงื่อแตกก็ยังพี่ เหงื่อไม่แตกใส่อีกรอบสองรอบเช้ากลางวันเย็นล้างให้หมดไปเลยนะพี่นะ อ่าคุณน้องคุณน้องครับใช่ไหม ลุยให้เกินร้อยห้าสิบไปเลย สุดท้ายจะมีคำตอบสุดท้ายอีกเฮ้ย พลังงานบริสุทธิ์มันขนาดนี้เชียวเหรออ้าว <laughs> เนี่ยคือลุงหงอกเพียวนิจี้เหรอครับโอเคจบข่าวครับ